เรมีสเลเมเมเม
อีหยังก็อีพ่อว่าอีหยังเอออีแม่ว่าอีหยังก็ตอนอยู่เฮือนนั่น
อ้อ อืม
เอิ้นกันมารวมนั่นไหมเอิ้นอีหยังก็
รวมพ้น
รวมพ้นบ่แม่นอีแม่บ่ได้ว่าจั่งซั้น
ก็ร่วมพ้นเกี่ยวหญ้าเนี่ย
แม่นบ่
มันแม่มันอะเสียงแปลกเลยแม่มันอ้วก
รวมพ้นติ
แม่มัน แม่มันอ้วก
เมื่อกี้คือบ่ได้ว่าจั่งซั้น
เหม็นปาก
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสะใภ้อีสานเนาะทุกคน ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2 โมงกว่าเนาะทุกคนก็พากัน เอิ้นกันมารวมพลเกี่ยวหญ้าให้น้องควายเนาะทุกคน ปู่ย่าตายายก็มา <laughs> ปู่กับย่าเกี่ยวท่าอยู่พุ่นแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้กะสาวลาวก็กำลังจะไปเกี่ยว แดดฮ้อนว่าซั่นโอ้ย รวมพลกันมา เกี่ยว เฮ็ดเพื่อควายพุ่นนะมันแล่น หนีแม่มันนะ น้องออสการ์ก็มาแบกเนาะทุกคน ไปเว้าหลายเดี๋ยวปู่กับย่าสิด่า เพิ่นเกี่ยวท่าแต่โดนแล้ว ไปเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน คันบ่ใส่ถุงมือกะสิ ได้เกี่ยวมือเจ้าของเนาะทุกคนสำหรับเกี่ยวเทื่อหนึ่งละเกี่ยวแม่โป้มือ มันนี้ใส่ถุงมือ
แม่ปีใหม่มันน่ะ
ไป โอ้ เนี่ย เบิดแล้ว เกี่ยวเบิดแล้ว
คนเกี่ยวหญ้าผัดมานำคุ้ยก็ได้
เอ้ยเอ้ย
เห็นคนเกี่ยวหญ้าอยู่ว่ะ
มื้อนั่นล่ะย่างไปพูนมันยังโดดเนาะ มือไปเก็บกระปู อยากย่างกินไม่เคยย่างกินเนาะ
มันบ่ได้บอกว่ากล้าล่อมันขึ้นพุ่น กล้าพามันไปในป่ายางเลยทุกคน
บุมาบ่
โอ้เด้ก็นอนน้ำนอนตุ่ม
Sayang Bilang matung city.
ตาย ตัวรอดบ่เนี่ยเอาตัวบ่รอด สามบ่เฮ็ดเร็ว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  หญ้ามันสิเหี่ยวหมดแล้ว
เอาให้มันซะก่อน เอาลงให้มันหันจักหน่อย นี่แหม่เอาใส่หุ้มนี่แหม่นี่แหม่ หุ้มนี่แหม่หุ้มน้อยนี่แหม่
มันซะก่อนสิได้
บ่น้ำปากกาบอกให้มันเอาให้มันโดดเด้อสา
จ้ะ
เอามาหุ้มนี่เอามาหุ้มนี่ มันหุ้มบ่ ตู้นอนสาเนี่ยไปไว้ข้างเคียงเลย
โฮมอยู่นี่มันก็อยู่หั่นน่ะ เอาใส่โฮมไว้ลูกใส่โฮมไว้
เออ มันกินหั่นล่ะเอาไปต่อ ไปเฝ้าทุกทางเนาะเดี๋ยวมันก็บ่แดดบ่ฮ้อน อีแม่บ่ได้ว่ารวมกำลัง อีแม่ว่าระดมกำลัง
ผู้ใดมารวมกำลังจะถึงสา
เมื่อกี้ว่าร่วมกำลังพล ระดมกำลังตัวนอกกะ
แม่ก็ว่าระดมกำลังก็แม่นบ่
ถามกี่ว่าร่วมกำลังเนาะ
ก็ร่วมพ้นน่ะนี่อันหนึง
รวมพล
เออ
เออก็มีคิดบ่ออก ลืมก็มันลืมคักลืมแน่ ใส่ได้เปลือง
ร่วมพ้นก็แม่นระดมกำลังก็แม่น
ใส่ได้เปลืองมาก คำว่าลืม
ไปเว้าไม่เด้อ
เก่าเนาะ
กลับไปเว้าไหม
ตอนนี้ก็สาวลาวก็ล่อปูกับยามาเกี่ยวยาซอย
ล่อสิ มืดมืดว่าซั่น ອົດສາເບິ່ງເອົາเด้อ มันอยู่ຮົ່ມก็เลยมืด <laughs> มื้อนี้อีหยังก็แม่เขาว่าจั่งใดก็
ระดม
<laughs> บ่จื่อบ่จำ มื้อนี้กะระดมพล ระดมกำลังหรือว่ารวมกำลังหั่นแหละ รวมพลังเนาะ <laughs> เว้าอันเบิด รวมพลัง ปู่ย่า ลูกใภ้กับหลานเนาะทุกคน มาเกี่ยวหญ้าให้ควาย อันนี้ชมรมคนฮักควาย เฮ็ดเพื่อควายจนเจ้าของจ่อยเบิดแล้ว ชมรมคนฮักควาย โอ้ย หญ้านี่
รวมพลคนฮักควายว่า
ฮะ
รวมพล
รวมพลคนฮักควาย
เออ
โอ้ เว้าผิดตัว รวมพลคนฮักควาย คนเลี้ยงควาย โอ้ เบิดแล้ว
ก็อัดคลิปแล้วเนาะ
บ่ นั่น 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 นาแล้ว นี่ นี่ หญ้าแบบนี้งาม หลายเติบเยอะ สิเกี่ยวหรอก
โอ้ คือบ่ใส่ในกระสอบเลย ยัดใส่
โอ้ย มันยัดยาก เฮ็ดแบบไปฮอดเทบึ้ง เทบึ้งโลด บ่เอาใส่ดอก เฮ็ดที่เก่าหั่นละ
บ่มีอันนั้นน้องพ่อ อิหยังก็ เข่ง
นี่ก็ซื้อทั่ว ของมืออาชีพหรอก
แล้วว่าสิซื้ออยู่ เหล้า มีแต่เหล้านะ แล้วว่าสิซื้อ
ซื้อเบียร์ซื้อได้ ตาซื้อเข่งว่าสิเกี่ยวหญ้าซื้อ
พูดอยู่ทำคอนเทนเนอร์ทางพูดแล้วให้เกี่ยวมื้อนั้น ชมรมคนรักสัตว์ งัวควาย งัวควาย หมา แมว ไก่ เป็ด ฮักเบิด
รวมพลคนรัก ขวอ ขวอ ขวย ควาย
<laughs> สะกดหลายแท้ จื่อบ่ได้ดอก น้องออสการ์เป็นอยู่แผนกแบก ลังเหลือจากหั้นเป็นแผนกเกี่ยว แผนกเก็บเกี่ยว <laughs> มีหลายแผนก ฮะ ทั้งหาวทั้งย่างแล้ว ลูกชายผู้ใดวะ ฮะ เฮ็ดงานอยากนอน หุ่น ค่อยเกาะค่อยเล็ม จักหน่อยก็ได้พอกิน
ไปได้บ่ ฮะ อันนี้มันจะกินคันร้อนๆ มัน
อันนี้
นี่ ร้อนๆ มัน
หญ้าหมากพริก
เออ
เกี่ยวให้มันกินอยู่
เดี๋ยวมาบ่ได้บ่ พี่สาวมาใส่พี่ มันไห้แล้ว
ให้เบิ่งวิว วิวทุ่งนา
ป่าเข้ากำลังถอกนะครับทุกคน
เนาะครับทุกคน
อ๋อ ว่างเลยสินะ
โปรโมชั่นไหม
มื้อปีนี้สิให้สาวลาวมาเกี่ยว สิให้ลูกไผ่มาเกี่ยว สิบ่จ้างรถเกี่ยว
กำละ 100 แฮ่งแพงกว่ารถอีก
กำซะนี่
เออ กำละ 100
มาเกี่ยวเพียงมันตัว
<laughs> ปล่อยลงรถแล้วเนาะ เกี่ยวเอาแต่ห่วงมันก็ปล่อยมันกัดรถ
ไว้แต่อัดตัว
เออ
เพียงอันนั้นมัน
บ่มีเครื่องอัดเนาะ กูบ่ซื้อเครื่องอัดให้
กอง แล้วมันก็สิไปเล่น อัด อัด อัด
อ้าว โดด บัดนี้
ชมรมคนรักควาย แต่คนจะตายก่อนควาย ควายมีแต่อ้วน
ปี นู่นนะ เฮ้ย
ไหว เป็นได้อยู่นี่ไง น้ำไม่กินนะขวดนั้นเด้อ ออกสะบอ สะบอ
เกือบแล้ว เกือบแล้ว
เฮ็ดเหี้ยว่าซั่น หญ้าใหญ่ขับทางไป
เกี่ยวซอยหญ้าก่อน
ได้อัน ไปวิ่งมา
ปู่ก็บ่ไปเกี่ยวซอยเลย เป็นตาสงสาร
รอเขาเก่าเลย
สงสารย่าเด้ <laughs> ตากแดดคนเดียว
ตัวแม่นฟองบ่ซื้อมาใส่
เกี่ยวซอยก่อนเด้อ เดี๋ยวย่าสิจ่ม เดี๋ยวสิทะเลาะกัน ลูกไผกับย่ามักบ่ถืกกันเด้ เพิ่นว่า มักสิซังกัน เพิ่นว่า แม่นบ่ <laughs> แม่นบ่พ่อ
แม่นแล้ว คันลูกไผนั่งเบิ่งโดนๆ คันลูกไผนั่งเบิ่งโดนๆ ก็ลำมวยใส่กันเนี่ย ระหว่างมวยฝั่ง สปป.ลาว กับฝั่งไทย ระหว่างย่ากับลูกสะใภ้ ย่าอยู่มุมน้ำเงิน ลูกสะใภ้อยู่มุมแดง ออสการ์เป็นกรรมการตัดสินบนเวที นั่น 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 เดียกไง ว่ามันเดียกไง เดียกไง เพราะมันอยากไปนอนตมบ่กล้า ปล่อยเบิ่งดู มันอยากนอนตมตัวหั่น เร็วๆ ตามที่จริงเขาว่ามันกินแล้วกลางคืน
ยามคืนเขาบ่ให้กินหญ้า ให้เคี้ยวเอี้ยง
เฟี้ยงเขาก็บ่ให้กินซะ
มีแต่พ่อใหญ่แล้วหญ้ามันกินหญ้า
อีพ่อว่ามันอยู่นำเฮาอ้วนก็อยู่นำพ่อใหญ่พันธุ์เดี๋ยวนี้ ข้อยสังเกตมันอยู่ เนาะสา คันให้อีพ่อเลี้ยงอีหลีบ่บีบบ่บุ้ม
เพราะว่าเอาลูกอัด
มาเอามันแหม มันสิไปนอนตมแหม
เอาวันนี้เกี่ยวแล้วแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้กะเวลาบ่าย 3 โมง 41 นาทีเนาะนะ เอาวันนี้ ไปแม่ โอ้ย โอ้ย <laughs> ไปเมือบัดนี้ ทีมงาน ทีมงานบ้านนา อ้าว คือมีหลายแท้ ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກະ 4 ໂມງແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ກະຊິພາກັນເມືອ ປູ່ກະຊິເມືອສະຫຼຸບເລກເນາະທຸກຄົນ.
ເລກອອກແລ້ວ.
ແມ່ນ ເລກອອກແລ້ວ ບໍ່ຮູ້ວ່າອອກໂຕໃດ ກະຊິພາກັນເມືອເບິ່ງຢູ່ເຮືອນເນາະ.
ຖືກລູກໃພ້ລໍ້ມາກ່ຽວຫຍ້າ FC เอ้ย.
<laughs> ລໍວ່າຊັ້ນ. ດຽວຄລິບນີ້ສາວລາວຂໍຕົວລາທຸກຄົນໄປກ່ອນເດີ ເອົາໄວ້ພົບເຈີກັນໃນຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ. ซิ่ง ปู่พาซิ่ง
ฟาดเจ็ด